การตั้งค่าพื้นฐานของบทนี้ จะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องแรกก็คือการเปลี่ยนชื่อชีท การเปลี่ยนชื่อชีทจะมี สอง วิธีง่ายๆ ก็คือวิธีแรกนะคะ วิธีแรกก็คือจะเป็นการดับเบิลคลิกที่ชีทนะคะ ที่ชื่อชีทแล้วก็พิมพ์ชื่อชีทใหม่ไปเลย แล้วก็ Enter นะคะ พอ Enter เราก็จะได้ชื่อชีทใหม่ หรือวิธีที่สอง นอกจากดับเบิลคลิกแล้ว เราสามารถคลิกขวานะคะ คลิกขวาแล้วก็ไปเลือกที่ Rename นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่ แล้วก็ Enter นะคะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนชื่อชีท ส่วนอันที่สองก็คือการเปลี่ยนสี การเปลี่ยนสีแท็บนะคะ ก็คลิกขวาที่ชื่อแท็บนะคะ แล้วก็เลือกแท็บ Color นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการนะคะ อยากได้สีอะไรนะคะ คลิกขวานะคะ คลิกขวาที่ชื่อแท็บนะคะ แล้วก็เลือกแท็บ Color แล้วก็เลือกสีนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนสีแท็บได้นะคะ ส่วนการตั้งค่าที่สามนะคะ การตั้งค่าที่สาม ก็คือจะเป็นการ ตั้งค่า สกุลเงินนะคะ อย่างเช่นตั้งค่าสกุลเงินเป็น บาทหรือสกุลเงินเป็นดอลลาร์ ก่อนอื่นถ้าสมมติว่าเราต้องการตั้งค่าเป็น สกุลเงินที่เป็นบาท สมมติตัวเลขตามนี้นะคะ ถ้าเราตั้งต้องการตั้งค่าสกุลเงินเป็นบาท ก็ไปที่แท็บเครื่องมือนะคะ แท็บเครื่องมือที่ชื่อว่า number ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น currency หรือว่าเป็น หน่วยเงินนะคะ เป็นสกุลเงิน แล้วเราก็ มาเลือกอาจจะเลือกตรงนี้เลยก็ได้ ถ้าเป็นถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น สกุลดอลลาร์นะคะ มันก็จะเป็นให้เป็นดอลลาร์นะคะ สกุลสกุลเงินดอลลาร์ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทยนะคะ จะทำยังไง ก็ไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เลือก more number format นะคะ แล้วก็เลือก symbol ตรงนี้นะคะ ให้เป็นไทย หาคำว่าไทย เลื่อนลงมาหาสัญลักษณ์เป็นตัว B ตัวบาทไทย ตรงนี้นะคะ เจอละ เป็นตัว B บาท แล้วก็คำว่าไทยนะคะ แล้วก็โอเค ตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นบาท